สวัสดีค่ะ Ngamcheewa Channel วันนี้ลิจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูชาไต้หวันกับวิธีการเทคนิคโกงชาไต้หวันอย่างไรให้เข้มขึ้นในปริมาณเท่าเดิมโดยเราชงเทียบกันสองแก้วเลยนะจ๊ะ อย่างแรกก็จะมาชั่งน้ำหนักก่อนจริงๆเวลาตักขายยังไม่ต้องชั่งนะ อันนี้เราจะเปรียบเทียบกันไงเราก็เลยต้องเป๊ะนิดนึง แก้ว สิบแปด ออนซ์นะคะ ใช้ชาไต้หวันของโยคุห่อแดงๆ เพราะว่าคิดว่าหลายร้านน่าจะมียี่ห้อนี้หาซื้อง่ายนะจ๊ะ จริงๆตักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งก็คือช้อนแกงกินข้าวก็จะได้ประมาณเจ็ดกรัมนะคะ หรืออาจจะที่ หกจุดห้า หกจุดแปด นิดหน่อยก็คือไม่ซีเรียสนะ แต่พอดีอันเนี้ยเราจะมาเปรียบเทียบรสชาติเราก็เลยจะต้องชั่งน้ำหนักค่ะ ชาโยคุกับชาอัดสำตรามือคือไม่เหมือนกันนะคะ คนละเรื่องเลยทั้งสีกลิ่นรสนะ แต่ว่าโยคุอี้เหวินจิ้งหลงอะไรที่เป็นห่อแดงๆ อันนั้นอาจจะเป็นคล้ายๆกันนะคะวันหลังถ้ามีเวลาจะเอามาเทียบกันให้ดูค่ะ นี่สองฝั่งเราก็ได้แล้วนะคะ ชาไต้หวันโยคุเจ็ดกรัมเท่ากันนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเราจะเอาไปทำให้มันละเอียดขึ้นค่ะ ใช้โถบดพริกแห้งที่เรามีนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเอามาทำชาแล้วก็อย่าเอาไปทำพริกแห้งต่อ เพราะว่ามันจะเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปปั่นได้เลยจ้า กดเบอร์ปั่นละเอียดสุดนะคะ นับในใจ หนึ่งถึงสิบ วินาที การที่เราทำชาให้ละเอียดขึ้นเนี่ย พอเวลาเขาเอาไปแช่น้ำแล้วอะค่ะ มันจะสามารถดึงสีกลิ่นแล้วก็รสชาติออกมาได้ดีกว่าแบบใบหยาบนะคะ พอละเอียดจนพอใจแล้วทีนี้เราก็ลองมาแกะดูค่ะ เนื้อของชาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีผลต่อการอุ้มน้ำของชาตอนเวลาที่เราแช่ชาเหมือนกันนะเทใส่ถ้วยกระเบื้องให้ดูนะคะ ถ้าขายจริงเนี่ยเทใส่ถุงกรองได้เลยนะ อันนี้ลี่เอามาเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเฉยๆ ระหว่างบดกับไม่บดนะคะเทชาไต้หวันโยคุห่อแดงลงไปค่ะ ใส่ภาชนะลี่จะใช้ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ น้ำร้อนปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เท่ากันค่ะ จากนั้นลี่ก็จะคนชานิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแบบกระจายตัว หลังจากนั้นเราก็จะแช่ชาเอาไว้แบบนี้เลย สาม นาทีเท่ากันทั้งสองแก้วนะคะถ้าขายจริงระหว่างแช่ชาเพื่อนๆสามารถไปเตรียมวัตถุดิบส่วนอื่นได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ทีนี้อันนี้ลี่ก็จะมาเตรียมถุงกรองที่ผ่านการลวกน้ำร้อนทำความสะอาดแล้วทั้งสองถุงนะคะ เทน้ำชาลงไปค่ะ เทพร้อมกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเวลานะจ๊ะ แล้วก็ต้องเกลี่ยกากชาออกมาให้หมดทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่าในตัวใบชาเนี่ยมันจะมีบางส่วนที่อุ้มน้ำอยู่นะคะ เราก็เลยต้องเกลี่ยออกมาให้หมดเพื่อที่จะบีบออกมาให้ได้ทั้งหมดค่ะลี่อาจจะอธิบายละเอียดหน่อยนะคะ เผื่อสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะคะ สำหรับฝั่งหยาบเนี่ยจะได้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร จะได้มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งบดละเอียดลองเอาไปเทแล้วเนี่ยใส่แก้วมาตรฐานเดียวกันนะ ที่มีสเกลโดยละเอียดได้ที่ เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะสังเกตจากสีของน้ำชานะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีสีจางกว่าฝั่งขวา แต่ว่ายังดูออกไม่ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาใส่ครีมเทียมเพิ่มค่ะ ทีนี้จะเริ่มมองเห็นได้ชัดขึ้น ใส่ครีมเทียมแก้วละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือว่า หนึ่ง ช้อนแกงกินข้าว บอกก่อนว่าอันนี้ลี่ใช้ไฟจ่อแบบตรงกลางเลยนะ เพื่อที่จะให้แสงเนี่ยมันเท่ากันทั้งสองแก้วนะคะ จะได้ไม่หาว่าขี้โกง คนครีมเทียมกับชาไต้หวันให้ละลายคนไม่ยากค่ะ เพราะว่าน้ำชาเขาจะร้อนมาก เพื่อความยุติธรรมเราก็จะคนที่ สามสิบ ทีเท่ากันนะคะ มือขวาไม่เป็นไรค่ะ แต่มือซ้ายเกร็งมากเลย มันไม่ถนัดนะทุกคน คราวนี้สีจะเริ่มแตกต่างกันเห็นได้มากขึ้นนะคะ ยกขึ้นมาดูใกล้ๆกล้องค่ะ เห็นไหมคะว่าฝั่งขวาเนี่ยสีเข้มกว่าอย่างชัดเจนเลย ยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่นมข้นจืดแก้วละ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร อันนี้คือสูตรที่เอาไปชงขายได้จริงๆเลยนะคะสำหรับชาโยคุและนมข้นหวานแก้วละ สามสิบห้า มิลลิลิตร ถ้าใครไม่ชอบรสนมข้นหวานไม่อยากได้ความเป็นรสชาติไทยๆเนี่ยให้ใส่น้ำเชื่อมแทนได้นะคะที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิลลิลิตร แต่อันเนี้ยเราทำรสชาติแบบไทยสไตล์นะคะ เพราะว่าคนไทยติดนมข้นหวาน เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆถ้วยทั้งสองอันเลยจ้า ทีนี้ก็มาคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกคนอีกประมาณ สามสิบ ทีนะคะ จริงๆปกติใช้เครื่องตีฟองนะ แต่กลัวแบบว่ามันจะตีไม่เท่ากันไง ก็เลยคนพร้อมกันไปเลยดีกว่าหลังจากใส่ส่วนผสมครบแล้ว เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าฝั่งขวาเนี่ยเข้มกว่าจริงๆนะคะ ฝั่งที่เราบดละเอียด ทีนี้เราก็มาตักน้ำแข็งเพื่อที่จะชิมรสชาติ น้ำแข็งเราก็จะตักพร้อมกันทั้งคู่นะคะ เพื่อไม่ให้แบบมีแก้วไหนละลายก่อนแก้วไหนละลายช้าอย่างนี้ละเอียดเกินไปไหม คือเราอยากได้ผลลัพธ์ที่มันมาตรฐานที่สุดไงคะ จากนั้นก็เทชาไต้หวันลงไปพร้อมกันทั้งสองแก้วเลยจ้า ฝั่งขวามือเนี่ยจะได้ปริมาณน้ำน้อยกว่านะคะ เนื่องจากตอนที่สกัดน้ำชาออกมาเขาได้น้อยกว่า ได้ เก้าสิบ มิลลิลิตร ในขณะที่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะได้ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ทีนี้ก็มาปิดฝาคู่ได้เลยจ้า เดี๋ยวลี่จะให้เพื่อนๆดูสีใกล้ๆหลังใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็ยังแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะ อันนี้คือไฟเท่ากันพื้นหลังเท่ากันหมดเลยนะคะ ใส่หลอดก่อนกินเนี่ยเราจะคนสักห้าครั้งนะคะ คนแก้วละห้าครั้งให้มันเท่าๆกันค่ะ รสชาติแก้วซ้ายใบหยาบดูดไปคำแรกจะได้รสนมนำมาก่อนเลยนะคะ รสนมข้นหวานนี่ชัดเจนมาก ค่อยตามด้วยรสชาแบบจางมาก แทบไม่ได้กลิ่นของชาเลยนะคะ ลี่ก็จะทานน้ำเปล่าก่อนนะคะ ล้างปากค่ะ เพื่อความเสมอภาค จากนั้นก็ค่อยมาชิมอีกแก้วหนึ่งนะคะ ฝั่งขวาอันนี้จะเป็นใบละเอียด ดูดไปคำแรกคือรสชาแบบชัดนำมาก่อนเลยค่ะ ได้รสชานำแล้วขณะกลืนลงลำคอก็ได้กลิ่นชาด้วยนะ ในขณะที่แก้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่มี แล้วก็รสชาตินมตามมาเป็นอย่างสุดท้ายชาตัวเดียวกันแต่พอเอามาบดละเอียดเนี่ยคือรสชาติชัดเจนแบบเข้มอร่อยขึ้นมาทันทีเลยค่ะทุกคนอร่อยจริงๆนะรสชาติแตกต่างกันแบบแยกออกชัดเจนมากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองทำดูลองเอาชาไต้หวันที่ร้านเนี่ยมาบดดูได้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ช่วยร้านเราประหยัดต้นทุนชาค่ะ สามารถทำให้ชาเข้มขึ้นในขณะที่ใส่ปริมาณเท่าเดิม หรือใครที่ใช้สูตรเดิมของร้านตัวเองแล้วพอเอาชามาบดเนี่ยมันเข้มเกินไปเราก็สามารถลดปริมาณชาลงได้ค่ะประหยัดเห็นไหม สูตรนี้ทำเอาใจคนไทยนะคะ จะค่อนข้างมีกลิ่นแล้วก็รสของนมข้นหวานอยู่ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบชาแท้ๆมากกว่านี้ก็ใส่น้ำเชื่อมแทนนมข้นหวานไปค่ะ หรือถ้าใครอยากได้รสชาติที่เข้มกว่านี้แล้วก็ต้นทุนไม่แพงเราเอาชาอีกตัวหนึ่งมาผสมได้นะคะ เป็นชาอินโด อันนี้จะเป็นชาดำเหมือนกัน อยู่ในตระกูลชาดำนะคะ เป็นชาซีลอนแท้แต่เป็นแบบบดละเอียดค่ะ คือละเอียดยิบมากเลย เดี๋ยวลี่จะลองจับให้ดูนะว่าเขาไม่แต่งสีนะ ดังนั้นถ้าเราเอาไปผสมกันนะสีของรสชาติชาโยคุก็จะไม่เพี้ยนนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความเข้มได้อย่างเดียว กิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบ สั่งมาจากเพจบ้านชาหาดใหญ่นะคะ ถ้าเกิดสั่งร้านอื่นอาจจะแพงกว่านี้ เพราะว่าร้านนี้เขารับมาจากตู้คอนเทนเนอร์ข้ามประเทศโดยตรง ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แค่เคยเอามาลองแล้วมันใช้ได้ แต่ว่าอย่าใส่เยอะเพราะตัวนี้เขาจะฝาดมากมาดูสรุปต้นทุนคร่าวๆนะคะ ชาโยคุห่อแดงลี่คิดจากราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หกร้อย กรัม แต่ว่าราคาแต่ละพื้นที่ห่างกันมากอยู่นะคะ บางคนก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ บางคนก็ได้ สองร้อย เลยนะ อันนี้ก็ไปคิดตามพื้นที่ของเราเอง ครีมเทียมคิดจาก Dreamy หกสิบห้า บาท หนึ่ง กิโลกรัมห่อสีฟ้านะคะ นมข้นหวานเราคิดจากราคาฟอลคอนนะคะ แพ็คหกกระป๋องตกกระป๋องละ สิบเจ็ดจุดสามสามนมข้นจืดคิดจากราคาทีพอตนะคะ ถูกกว่าแพ็คหกกระป๋องตกกระป๋องละ สิบหกจุดสามสาม ต้นทุนน้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สี่ บาท ส่วนน้ำแข็งหลอดฝาแก้วลี่จะตีประมาณ สี่ บาท เนื่องจากว่าลี่สั่งแก้วทีแบบเป็นลังใหญ่ๆ มันจะได้ราคาถูกนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไปซื้อปลีกก็อาจจะตีสัก ห้า บาทได้ค่ะ ต้นทุนรวมทั้งหมดแก้วนี้จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ บาทนะคะ เอาไปขาย ยี่สิบห้า บาทก็ได้นะคะ ตั้งราคาแล้วแต่ตามความสบายใจได้เลยจ้าขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมค่ะ ลี่ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอไอเดียดีๆอีก บ๊ายบาย